จิ้น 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 ใกล้ จิ้ว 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 ทันที ก็ 觉得觉得觉得 รู้สึก 咖啡咖啡咖啡 กาแฟ 开始开始开始 เริ่ม 考试考试考试 สอบ 可能可能可能 อาจจะเป็นไปได้ 可以可以可以 สามารถ ได้ 课课课 บทเรียน วิชาเรียน 快快快 เร็ว 快乐快乐快乐 ความสุข มีความสุข 累累累 เหนื่อย หลี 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 ห่างจาก เลียง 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 2ใช้กับลักษณะนาม ลู่ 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 ถนน 旅游旅游旅游 ท่องเที่ยว ไม่ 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 ขาย ม่าน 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 ช้า หมัง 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 ยุ่ง เหม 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 ทุบ 妹妹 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 น้องสาว เหมิน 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 ประตู หนาน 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 ผู้ชาย หนิน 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 ท่าน รูปสุภาพของหนี่ 牛奶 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 นม。